Footage ที่ถูกตัดทิ้ง ความจริงเบื้องหลังชีวิตที่สมบูรณ์แบบบนโลกออนไลน์
ปล่อยทุกข์สู่การตื่นรู้อันยิ่งใหญ่ การตื่นรู้คือเข็มสั้นนำทาง สู่จิตวิญญาณเบิกบานสดใสดน
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องแห่งการรู้ตื่นจากไทยใน แอดมินขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บทสนทนาที่เราจะมาสำรวจหนึ่งในสนามพลังงานที่ใกล้ตัวเราที่สุด แต่ก็อาจจะทรงพลังในการบั่นทอนความสุขและความมั่นใจของเราได้มากที่สุดในยุคนี้ นั่นก็คือ โลกของโซเชียลมีเดียครับ วันนี้วันที่ 21 สิงหาคม 2025 เราจะมาเปิดโปงความจริงเบื้องหลังภาพสวยๆ ที่เราเห็นกันทุกวัน เพื่อที่เราจะได้กลับมาอ่อนโยนกับชีวิตที่ไม่สมบูรณ์แบบของตัวเราเอง เคยไหมครับ ที่ท่านกำลังใช้ชีวิตอย่างปกติสุข แต่แล้วเพียงแค่หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเลื่อนดูฟีดข่าวไม่กี่นาที หัวใจของท่านก็พลันห่อเหี่ยวและว่างเปล่าลง เราเห็นภาพชีวิตที่สมบูรณ์แบบของผู้อื่น รอยยิ้มที่สดใสในวันพักผ่อน ภาพประกาศความสำเร็จที่น่าชื่นชม การเดินทางไปยังสถานที่ที่น่าตื่นเต้น และความรักที่ดูเหมือนจะไร้ที่ติ และเมื่อเราเงยหน้าขึ้นจากจอ แล้วหันกลับมามองชีวิตจริงของเราเอง ที่อาจจะเต็มไปด้วยความวุ่นวาย ความไม่แน่นอน งานที่ยังทำไม่เสร็จ และความรู้สึกที่ไม่สมบูรณ์พร้อม การเปรียบเทียบ และความรู้สึกด้อยค่าก็เริ่มเกาะกินหัวใจเราอย่างเงียบๆ แต่ถ้าหากทั้งหมดที่เราเห็นนั้น เป็นเพียงภาพยนตร์ที่ผ่านการคัดเลือกและตัดต่อมาอย่างดีแล้วล่ะครับ ถ้าหากเบื้องหลังรอยยิ้มที่สวยงามนั้น มี footage นับร้อยนับพันชั่วโมงที่เต็มไปด้วยน้ำตา ความสับสน และความพังทลายที่ถูกตัดออกไปจากเวอร์ชั่นฉายจริงล่ะ นี่คือการเดินทางเพื่อสำรวจความจริงที่ปลดปล่อยที่สุดในยุคดิจิตอล ความจริงที่ว่าชีวิตจริงก็เหมือนการตัดต่อ เราไม่ได้เห็นทุกเฟรมของชีวิตใครสักคน ห้องตัดต่อแห่งชีวิตดิจิตอล สิ่งที่เพื่อนของเราเลือกให้เราเห็นบนโลกออนไลน์ อาจเป็นเพียงไม่กี่วินาทีที่ถูกคัดสรรมาอย่างดีที่สุดในเรื่องราวยาวนานนับหลายปีของเขาครับ เราไม่รู้หรอกว่ากว่าที่ภาพสวยๆ หรือเรื่องราวดีๆ เหล่านั้นจะออกมาสู่สายตาสาธารณะ มีน้ำตา ความเหนื่อยล้า ความล้มเหลว หรือความพังทลายตรงไหนที่ถูกลบและตัดออกไปจากไทม์ไลน์บ้าง บางคนโพสต์ รอยยิ้มที่สดใส แต่ได้กดปุ่มลบ footage ของเสียงสะอื้นไห้ในคืนก่อนหน้านั้นทิ้งไป บางคนโชว์ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ แต่ได้ซ่อนรอยแผลเป็นและความล้มเหลวนับครั้งไม่ถ้วนไว้ในโฟลเดอร์ส่วนตัวที่ไม่มีใครเห็น บางคนแบ่งปันความรักที่หอมหวาน แต่ไม่ได้ฉายภาพการทะเลาะเบาะแว้ง การปรับตัว และการให้อภัยที่ต้องใช้ความอดทนอย่างมหาศาล
และถ้าเราซื่อสัตย์กับตัวเองอย่างแท้จริง เราก็จะพบว่า เราก็เป็นแบบนั้นเหมือนกัน เราทุกคนต่างก็เป็นผู้กำกับและนักตัดต่อในภาพยนตร์ชีวิตของตัวเอง เราเลือกที่จะฉายแต่ไฮไลท์และเลือกที่จะตัดบางเฟรมในชีวิตออกไป เพราะเราไม่อยากให้ใครเห็นด้านที่ไม่สวยงาม ด้านที่เปราะบาง ด้านที่ยังไม่สมบูรณ์ และด้านที่เรายังไม่พร้อมที่จะเปิดเผยให้โลกได้เห็น และนั่นเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ และเป็นธรรมชาติของมนุษย์ครับ footage ที่ถูกเก็บไว้ในห้องนิรภัย ดังนั้นจงจำไว้เสมอครับ ทุกคนที่ท่านเห็นบนโลกออนไลน์ ทุกคนที่ท่านชื่นชม ล้วนมี footage ที่ไม่เคยเผยแพร่อยู่ในห้องนิรภัยส่วนตัวของพวกเขาเสมอ บางฉากถูกเก็บไว้เพราะมันเจ็บปวดเกินกว่าจะเล่าให้ใครฟังได้ และบางฉากก็ถูกเก็บไว้ เพราะมันสวยงามและศักดิ์สิทธิ์เกินกว่าที่จะให้ใครแตะต้อง หรือนำไปตัดสิน เมื่อเราเข้าใจความจริงข้อนี้อย่างลึกซึ้ง เราจะสามารถมองโลกโซเชียลมีเดียด้วยสายตาใหม่ สายตาที่เปี่ยมด้วยความเมตตา ทั้งต่อผู้อื่นและต่อตนเองครับ เราจะเลือกเปรียบเทียบ footage ดิบที่ไม่สมบูรณ์แบบของเรา กับภาพยนตร์ฉบับฉายจริงที่ผ่านการตัดต่อมาอย่างดีแล้วของคนอื่น การกระทำเช่นนี้มันไม่ยุติธรรมกับตัวเราเองอย่างยิ่งครับ มันเหมือนกับเอาร่างแรกของบทละครที่เราเขียน ไปเปรียบเทียบกับภาพยนตร์ที่ได้รับรางวัลออสการ์ มันคนละเรื่องกันเลยครับ เราจะมองทุกรอยยิ้มด้วยความเข้าใจ ว่าเบื้องหลังนั้นอาจจะมีเรื่องราวของการต่อสู้ที่เรามองไม่เห็น และเราจะสามารถชื่นชมยินดีกับความสุขของเขาได้อย่างจริงใจมากขึ้น โดยไม่รู้สึกว่าตัวเองด้อยค่าลง และที่สำคัญที่สุด เราจะกลับมาอ่อนโยนกับตัวเองมากขึ้น เราจะยอมรับทุกฉากทุกตอนในชีวิตของเรา ทั้งฉากที่สวยงามและฉากที่น่าอับดาย เพราะทั้งหมดนั้นคือส่วนหนึ่งของเรื่องราวที่ทำให้เราเป็นเราในวันนี้อย่างสมบูรณ์ ชีวิตจริงไม่มีปุ่มแก้ไข จงจำไว้ว่าทุกเรื่องราวที่ดูสวยงามบนโลกออนไลน์มักผ่านการลบ การแก้ไข การใส่ฟิลเตอร์ และการตัดต่อซ้ำแล้วซ้ำเล่า กว่าจะออกมาดูสมบูรณ์แบบอย่างที่เราเห็น
แต่ในชีวิตจริงไม่มีปุ่มย้อนกลับหรือแก้ไขครับ มีแต่การถ่ายทำต่อไปหรือ keep filming แม้ว่าบางเฟรมในวันนี้จะไม่สวยงามเท่าเฟรมที่แล้ว แม้ว่าแสงในฉากนี้จะไม่เป็นใจ ไม่ว่านักแสดงร่วมจะไม่ได้พูดบทตามที่เราต้องการ และนั่นแหละคือชีวิตจริงจริงๆ ความงดงามของชีวิตไม่ได้อยู่ที่ความสมบูรณ์แบบไร้ที่ติ แต่อยู่ที่ความกล้าหาญที่จะถ่ายทำต่อไปท่ามกลางความไม่สมบูรณ์แบบนั้นต่างหาก วิธีดูโซเชียลมีเดียไม่ให้เสีย self ดังนั้น ครั้งต่อไปที่ท่านเลื่อนดูฟีดข่าวแล้วรู้สึกใจแป้ว ให้ลองใช้คาถานี้กับตัวเองครับ ระลึกรู้ บอกกับตัวเองว่า นี่คือภาพยนตร์ฉบับตัดต่อของเขา และนี่คือ footage ดิบของฉัน การเปรียบเทียบสองสิ่งนี้ไม่สมเหตุสมผล ส่งความปรารถนาดี แทนที่จะรู้สึกอิจฉา ลองเปลี่ยนพลังงานนั้น เป็นการส่งความปรารถนาดีไปให้เขา ขอให้คุณมีความสุขจริง ๆ ดังที่ปรากฏในภาพนะ กลับมาที่ตัวเอง ถามตัวเองว่า แล้วใน footage ดิบของฉันตอนนี้ มีอะไรที่น่าขอบคุณบ้าง อาจจะเป็นแค่ลมหายใจที่ยังคงมีอยู่ อาหารมื้อต่อไปที่กำลังจะมาถึง หรือคนที่รักเราในแบบที่เราเป็นจริง ๆ การฝึกฝนเช่นนี้จะค่อยๆ สร้างภูมิคุ้มกันทางใจให้เราแข็งแกร่งขึ้น และเปลี่ยนโซเชียลมีเดียจากสนามแข่งขันให้กลายเป็นแกลเลอรี่ ที่เราสามารถเข้าไปเดินชมเพื่อหาแรงบันดาลใจได้ โดยไม่จำเป็นต้องเอารูปภาพของเราไปเปรียบเทียบกับรูปไหนเลย เป็นอย่างไรบ้างครับเพื่อนนักเดินทาง สารฉบับนี้ได้ช่วยให้ท่านรู้สึกอ่อนโยนต่อตัวเองและผู้อื่นมากขึ้นบ้างหรือไม่ และมี footage ดิบที่ไม่สมบูรณ์แบบฉากไหนในชีวิตที่ท่านพร้อมจะโอบกอด และยอมรับมันในฐานะส่วนหนึ่งของเรื่องราวที่งดงาม และเป็นของจริงของท่านในวันนี้ครับ
รับฟังจบแล้วเป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ และก่อนจากกันในวันนี้ ผมขอใช้เวลาตรงนี้ เพื่อจะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนจากใจจริงเลยนะครับ สำหรับทุกการรับฟัง ทุกการติดตาม และทุกการสนับสนุนที่มอบให้แก่กันมาโดยตลอด ไม่ว่าจะเป็นการกดสมัครสมาชิกที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ หรือการสนับสนุนผ่านช่องทางต่างๆ โดยที่ผมอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าใครเป็นใคร ทุกอย่างมีความหมายกับผมมากจริงๆนะครับ มันเป็นเหมือนเครื่องยืนยันว่าสิ่งที่ผมได้ทำเนี่ย มันมีความหมายและเดินทางไปถึงใจของเพื่อนๆ และเป็นเหมือนน้ำหล่อเลี้ยงที่ดีที่สุด ที่ทำให้ผมอยากจะค้นคว้าและสร้างสรรค์คอนเทนต์ดีๆต่อไป เพื่อให้เราได้เติบโตไปพร้อมกันในบ้านหลังนี้ Fifth Element ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับเพื่อนๆทุกคนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
เนื้อหาใหม่ๆจากช่องเรานั้นพิเศษ สดใหม่จัดว่าเด็ด แด่ Lightworkers